ที่ไร่คุณโสค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตมันหวานญี่ปุ่นหลากหลายสายพันธุ์จากอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะคะ ซึ่งแน่นอนได้รับผลกระทบโดยตรงเลยล่ะค่ะ จากสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดน ผลผลิตสดที่เคยส่งออกข้ามแดนได้ตอนนี้ต้องหยุดชะงักลงนะคะ แล้วก็ยังคงรอคอยความคืบหน้าจากเวทีการเจรจาบนโต๊ะทวิภาคีค่ะ
อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วอยู่ติดกับชายแดนกัมพูชา ที่นี่คือไร่คุณโสมันหวานญี่ปุ่นสระแก้ว แหล่งปลูกมันหวานญี่ปุ่นหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งชิลสวีท โอกินาวา ขาวออเรนทอน ม่วงหวานเกาหลี และม่วงฮาวาย เสน่ห์ของมันหวานญี่ปุ่นจากไร่นี้อยู่ที่ความหวานตามธรรมชาติ และความสดที่ส่งตรงจากดินสระแก้ว สู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศ
สถานการณ์อย่างนี้นะ เราต้องช่วยตัวเองครับ เพราะว่าถ้าส่งไม่ได้ ก็ ทำยังไงขายในประเทศเราก็ได้ครับแต่ว่าเราอย่าไปปลูกปริมาณที่เยอะถ้ามัน พูดถึงว่าสถานการณ์ปกติปลูกเยอะได้ครับ เพราะเขารับซื้ออยู่แล้วครับ ถ้าสถานการณ์อย่างนี้เราไปปลูกเยอะ ไม่มีคนรับซื้อครับมันก็ต้องทิ้งครับ ก็อยากให้รัฐบาลทั้งไทยและก็กัมพูชาเนี่ย คุยกันครับมันคุยกันได้ครับ สองประเทศ ถ้ามันจบเร็ว ประชาชนก็ค้าขายได้
แต่แล้วเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 68 ด่านถาวรบ้านแหลม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ถูกปิด ห้ามรถขนส่งสินค้าเกษตรไทย ผ่านเข้ากัมพูชา ความตึงเครียดที่ลุกลามตามแนวชายแดนทั้ง 7 จังหวัด ทำให้มันหวานต้องหยุดนิ่ง ก่อนที่วันที่ 28 กรกฎาคม 68 ข่าวการเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชา โดยมีนายอันวา อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน เป็นสื่อกลาง และผู้แทนจากสหรัฐและจีนร่วมสังเกตการณ์สร้างความหวังครั้งใหม่ เมื่อทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและกัมพูชา บรรลุข้อตกลงหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข มีผลตั้งแต่เที่ยงคืน
ปกติก็จะมีพ่อค้าคนกลางมารับไปขายที่บ้านแหลม ค่ะ เขาก็น่าจะส่งออกไปที่กัมพูชา ทีนี้ก็ผลกระทบพอปิดด่าน เราก็ขาย ไม่ค่อยดี มันตันหนึ่งนี่อยู่เป็น15 วันหรือ1 เดือนเลยค่ะ คือระบายออกไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้วันละ200-300 บาทก็ยังไม่ได้เลยค่ะพี่
แม้ข้อตกลงหยุดยิงจะยังไม่ใช่คำตอบในทันที แต่ก็เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ก่อให้เกิดการเจรจาระหว่างแม่ทัพนำไปสู่โต๊ะประชุม GBC และความหวังว่าไม่นาน ประตูการค้าชายแดนจะกลับมาเปิดอีกครั้ง
ก็อยากให้ ทั้งสองประเทศ รักกันแล้วก็หยุดทำสงครามแล้วก็เปิด เหมือนกับว่าเปิดด่านแล้วก็ให้ผลพืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยไปมาหาสู่กันได้เหมือนเดิมจะได้ไม่มีผลกระทบแบบนี้อีกค่ะ
โต๊ะเจรจาระหว่างสองประเทศคือความหวังของเกษตรกรและผู้จำหน่ายพืชผักอย่างมันหวานญี่ปุ่นไร่คุณโส ที่ต้องการการเจรจาที่จริงใจจากความเป็นสมาชิกอาเซียนร่วมกันของผู้นำทั้งสองประเทศ และเมื่อสถานการณ์ชายแดนคลี่คลายผลผลิตแห่งแผ่นดินไทยก็จะได้เดินทางไปสู่จานอาหารของคนทั่วอาเซียน NBT ภาคกลางรายงาน